บางคน
ครับผมตอนนี้ก็ยังอยู่วัดผาคำนะฮะเดี๋ยวจะพาเดินรอบนะรอบ กองทรายเขาอีกครั้งหนึ่งนะผมจะได้เห็นเขาทำบุญกันอย่างละเอียดนะครับผมของชาวไตเขาทำอะไรไงกันบ้างจะพาเดินรอบบนหนึ่งรอบนะฮะ ตอนนี้ดูอีกครั้งนึงนะที่เขาทำบุญกันนะครับผม
เท่าที่มีโอกาส
อ่าเรียกว่าทำบุญการ
พูดคำนี้ว่าเท่าที่มีโอกาส
ก่อเจดีย์ทรายนะครับผมเขาจะมีเรียกผลไม้ผลไม้ผลไม้นะที่เอามาทำบุญนะครับผมเดี๋ยวจะพาเดิน
บางคนก็มีโอกาสมากบางคนมีโอกาสน้อยบางคนมีโอกาสปานกลาง
พาเดินเดินชมแบบใกล้ชิดนะครับผม
บางคนก็มีโอกาสมากก็ปล่อยโอกาสมันผ่านไปโดยเปล่าประโยชน์ บางคนมีโอกาสน้อย โอ้ทำเต็มที่แต่ว่าเสียดายโอกาสน่าจะได้ทำมาก
เขาจะเป็นการก่อกองทรายเล็กๆด้วยนะแล้วก็มีเรียกว่า ของทำบุญต่างๆผลไม้นะวางตรงที่กองทราย
มนุษย์ทุกคนนั้นมี ชั่วโมงเท่ากัน
เด็กๆก็มา ดูเด็กๆเล็กๆครับผม
ความเหมาะสมและจังหวะของแต่ละคนนั้นไม่เท่ากัน
ครับผมเด็กๆเล็กๆก็มานะฮะดู
ใจหายนะญาติโยมเนาะเวลามันไวเหลือเกินขอสรุปตรงนี้
ดูจ้าดูกล้องหน่อยจ้าโอ้เดี๋ยวได้ออกทีวีละ ครับผมนะเด็กๆเล็กๆก็มานะช่วยมาร่วมกับพ่อแม่เดินดูต่อนะครับผม จะพาเดินดูรอบหนึ่ง
การทำบุญก็หนึ่งเป็นการทำบุญตักบาตรถวายพระทหาร
ตอนนี้กำลังอธิษฐาน
ก่อพระเจดีย์
อธิษฐานกำลังจะต้นไปไปปักนะผมดู
โยมมาใส่ข้าวหยาดน้ำ ประการที่สอง
ตรงนี้ก็กำลัง ก็กำลัง
ศรีมหาโพธิ์ ที่เราได้
เตรียมกองทรายอยู่นะ
ประการที่สามรดน้ำดำหัว
ครับผมตรงนี้ก็เขาก็นำข้าวต้มขนมผลไม้ต่างๆนะ
พี่น้องผู้หลักผู้ใหญ่ ที่เราเคารพนับถือ ประการที่ห้าก็ปล่อยนกปล่อยปลา เพื่อให้
พาเดินจะพาเดินรอบหนึ่งรอบนะ
สรุปแล้วประเพณีทำบุญสงกรานต์
ครับผมผู้เฒ่าผู้แก่เด็กๆลูกเด็กเล็กแดงก็มาร่วมทำบุญกันหมดนะครับผม
สำคัญอยู่สามประการ แต่ก่อนจะพูดถึงสงกรานต์นั้นไม่มีปีละครั้งผู้ใดทำได้ดังกล่าวแล้วก็ต้องเป็น
บางส่วนก็มีก่อมีการก่อกองทรายเล็กๆนะครับผม
มีโอกาส มันเหมือนกับเป็นการ เรา
เดินดูต่อนะพาเดินวนหนึ่งรอบนะผม ดูวิถีประเพณีของเขานะฮะ
ไฟก็มนุษย์เราคนเราทำไมน้ำน้ำแข็ง
ครับผมนำเสนอแบบรายละเอียดนะเคยถ่ายทำที่เชียงตุงนะผม
สรุปแล้วประเพณีการทำบุญ เนื่องในวันสงกรานต์ ความสำคัญอยู่สามประการ ประการที่หนึ่งเป็นเครื่องเตือนให้รู้ว่าวันเดือนปีใหม่ ญาติโยมจะได้รู้ว่าชีวิตล่วงไปแล้วเท่าไหร่ ในระยะที่ผ่านมานั้นญาติโยมได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันไว้บ้าง หรือว่ามีอะไรขาดตกบกพร่องมาควรจะปรับปรุงแก้ไข การใช้เวลาเป็นเครื่องเตือนตนที่นี้นั้นเป็นเครื่องบรรเทาความเหนื่อยเบื่อ
จะพาเดินหนึ่งรอบนะพาเดินดูรอบ
ได้
รอบรอบเจดีย์ทรายของเขานะครับผมที่เขาทำบุญในวันนี้นะ
ซึ่งจะเป็นเหตุให้รีบทำคุณงามความดีให้มันคง
บางกลุ่มก็พาลูกพาหลานญาติพี่น้องนะ
รีบทำกุศลแต่ในวันนี้อย่าผัดวันประกันพรุ่ง
มาถ่ายเซลฟี่กันตรงนี้ก็
ประการที่สองนั้นเป็นโอกาสที่จะได้ชำระจิตใจของตนให้บริสุทธิ์และ
มีทั้งเด็กทั้งผู้ใหญ่นะครับผม มา
เล่นสนุกสนานเป็นการพักผ่อน
ทำบุญเจดีย์ทรายในวันนี้นะครับผม
ไปในตัว ประการสุดท้ายนั้นเป็นการรักษาประเพณีอันดีงามที่บรรพบุรุษมอบให้ เป็นมรดกตกทอดโดยลำดับไม่ให้สูญหายไปถึงเวลาอันควร
แต่งชุดไทยด้วย
เนื่องในเทศกาลก็เป็น เทศกาลสงกรานต์นั้นเป็นวัฒนธรรมของชาติเลยนะ เพราะฝรั่งบางชาติคนต่างประเทศ
นะฮะดูดอกไม้ต้นไม้ที่เขานำมาทำบุญนะฮะ
เกาหลี
ดอกไม้ชนิดนี้เป็นนิยมของชาวไทยนะผมก็คล้ายๆอย่าง
ยุโรปฝรั่งอะไรต่างๆนั้น เขาจะรู้เลยว่า
อ่า ไม่รู้ว่าดอกอะไรนะ
ประเทศไทยมีสงกรานต์มันเหมือนกับงานคาร์นิวัลของประเทศบราซิล เขาจะมีในปฏิทินการท่องเที่ยวเลย ต่างประเทศนะที่เป็นทัวร์ท่องเที่ยวในปฏิทินสงกรานต์การท่องเที่ยวว่าวันเดือนเมษาวันที่สิบสองเมษายนต้องมาเมืองไทย แต่ว่า มัน
ดูตัวนี้อีกนะ
เป็นวัฒนธรรม
ผู้คนเยอะแยะมากมายนะผมมาทำบุญกันในวันนี้ก็จะมี
คนไทยควรจะ
อ่าอย่างที่เห็นนะเขานิยมจะมีตุงเล็กๆนะผมตุงเล็กหลากสีแล้วก็จะมี
ชาติรู้ว่าวัฒนธรรมของไทยนั้นมี
ผลไม้รากไม้มี ธูปเทียนต่างๆ
สวยงาม
ตรงนี้กำลังตามตุง
โดยเฉพาะพ่อแม่ปู่ย่าตายาย คนเฒ่าคนแก่
บางส่วนก็กำลังเรียกว่า
ได้อยู่ครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตากัน
เอาละได้มงคลนะผมเอาได้มงคลนี่
อย่างนี้เป็นต้น
พันรอบกองทรายตรงนี้นะครับผม
ญาติโยมก็ อนุรักษ์รักษาแล้วก็บอกเล่าบอกขานต่อกับบุตรหลานของเราทำในสิ่งที่เป็นที่ดีงามแล้วก็ชักชวนลูกหลานทำด้วยเช่นการรดน้ำดำหัวการสรงน้ำพระการทำบุญอะไรต่างๆนั้นเป็นสิ่งที่ควรที่จะปลูกฝังอย่างยิ่ง ในท้ายที่สุดนี้ ขออานุภาพพระไตรลักษณ์เป็นฉัตรแก้ว
ดูเขา
คุ้มให้แคล้วพ้นทุกข์ครบสิบสองขออานุภาพธรรมรักษ์ดังฉัตรทองช่วยปกป้อง
ทำกองทรายเล็กๆนะ ก็จะมีผลไม้ด้วยนะครับผมมีผลไม้มี
สัตว์อันตราย ขออานุภาพสังฆรักษ์เป็นฉัตรโชค
ธูปมีเทียนเล็กๆนะ ที่เขานำมาทำบุญ
บันดาลโชคลับดับระงับหาย ร่มราชาบารมีเพื่อฝ่าย ขอให้โยมทั้งหลายเย็นก็ตลอดปียากจนทุกยากเย็นขอให้ถูกหวยในวันนี้ทุกๆคนขอเจริญพร
ครับผมขอบคุณครับผมนี่ก็คือส่วนหนึ่งวิถีชีวิตประเพณี ช่วงงานสงกรานต์นะพาเดินรอบเจดีย์ทรายกองทรายของชาวไตนะครับผมวัดพระแตกพระคำแม่สายนะขอบคุณครับผม
บอกเกี่ยวกับก็ได้